เมทริกซ์เป็นหนึ่งในแนวคิดของคณิตศาสตร์ สาขาพีชคณิตเชิงเส้น ซึ่งสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้กับศาสตร์ในหลากหลายสาขาวิชา ทั้งในวิชาคณิตศาสตร์เอง ดังตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจน จากการแก้ระบบสมการเชิงเส้น การแปลงเชิงเส้น ทฤษฎีกราฟ ทฤษฎีเกม และยังสามารถนำไปใช้ได้กับศาสตร์สาขาอื่น ๆ เช่น ฟิสิกส์ คอมพิวเตอร์กราฟิก และเศรษฐศาสตร์เป็นต้น
โดยตามความหมายของคำศัพท์แล้ว เมทริกซ์มาจากภาษาละติน ซึ่งแปลว่า มดลูก ที่อยู่ของตัวอ่อน หรือบ่อเกิด และมีรากมาจากคำเดียวกันกับมาตา ซึ่งแปลว่า มารดา หรือแม่ ความหมายของเมทริกซ์ตามนัยยะนี้ สอดคล้องสัมพันธ์กับเนื้อหาในภาพยนตร์ไตรภาคชื่อดัง เรื่อง The Matrix ซึ่งเหล่าเครื่องจักรกลได้สร้างโลกจำลอง เพื่อลวงและควบคุมมนุษย์ให้อยู่ในโลกนั้น และเมื่อพิจารณาในมุมมองของคณิตศาสตร์ จะเห็นได้ว่า ลักษณะของเมทริกซ์ก็สอดคล้องกับความหมายนี้ เพราะเมทริกซ์มีโครงสร้างคล้ายครรภ์โททรที่อยู่ของตัวอ่อน และมีลูกซึ่งเป็นตัวเลขอยู่ภายในนั้น ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พบว่ามีการนำแนวคิดของเมทริกซ์มาใช้ในการแก้ปัญหาที่อยู่ในรูประบบสมการเชิงเส้น ตั้งแต่ก่อนคริสตกาลในราวช่วงปลายของราชวงศ์จิน ดังปรากฏในตำราศิลปะเชิงคณิตศาสตร์ 9 เรื่อง ซึ่งบทที่ 7 ปรากฏแนวคิดเกี่ยวกับ determinant หรือตัวกำหนด และบทที่ 8 ที่ปรากฏแนวคิดเกี่ยวกับวิธีการแก้ระบบสมการเชิงเส้น โดยใช้แถวลำดับเชิงรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ตำราสำคัญเล่มนี้ช่วยสะท้อนภาพเก่าให้เราเห็นถึงภูมิรู้และศัพทวิทยาทางคณิตศาสตร์ของชาวจีนโบราณ ภูมิปัญญานี้ได้รับการสืบสานและเรียบเรียง ปรับปรุงขยายเพิ่มเสริมเติมให้สมบูรณ์ โดยหลิวฮุย นักปราชญ์แห่งราชวงศ์วุยในยุคสามก๊ก แนวคิดในการนำเมทริกซ์มาใช้แก้ปัญหาของจีนนี้ นับได้ว่าปรากฏมีขึ้นก่อนวิธีการกำจัดแบบเกาเซียนของคาร์ล ฟริดริช เกาส์นับเป็นพันปี แม้ว่าในซีกโลกตะวันตก นักคณิตศาสตร์จะได้นำแนวคิดของเมทริกซ์มาช่วยและใช้ในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์อื่นๆบ้างแล้ว แต่คำว่าเมทริกซ์เพิ่งจะถูกบัญญัติเป็นครั้งแรกในราวคริสตศักราช 1850 โดยเจมส์ โจเซฟ ซิลเวสเตอร์ ต่อมาเพียงอีก 8 ปี นักคณิตศาสตร์จึงเริ่มพิจารณาเมทริกซ์ในมุมมองของทฤษฎีเชิงนามธรรมที่เป็นระบบ ดังเห็นได้จากผลงานชิ้นสำคัญเรื่อง บันทึกทฤษฎีเมทริกซ์ของอาร์เธอร์ เฮเล่ นักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษในราวกลางคริสตศตวรรษที่ 19
ในปัจจุบัน นอกจากการใช้งานเมทริกซ์ในฐานะที่เป็นเครื่องมือเพื่อช่วยแก้ปัญหาระบบสมการเชิงเส้นแล้ว ประโยชน์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งของเมทริกซ์ก็คือ การเป็นแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ที่เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์บนโลกจริงในหลากหลายบริบท และบัดดลเมื่อปรากฏการณ์ในโลกจริงเหล่านั้นได้ถูกแทนที่ได้ด้วยเมทริกซ์แล้ว บรรดาศัพท์พระทฤษฎีบททั้งหลายของเมทริกซ์ก็ย่อมถูกนำมาใช้ได้ ซึ่งนี่จะเป็นกุญแจสำคัญในการอธิบาย ทำนาย คาดการณ์ปรากฏการณ์นั้นๆ
ดังเช่น การนำเมทริกซ์ไปใช้กับการทำนายแนวโน้มการปรับตัวของราคาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ในรูปลูกโซ่ของเหตุการณ์ที่เรียกว่าลูกโซ่แบบมาคอฟ ซึ่งจะสามารถเขียนเมทริกซ์เปลี่ยนสถานะ ซึ่งมีสมาชิกเป็นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์การปรับตัวของราคาหุ้นณปัจจุบัน โดยแบ่งได้เป็น ปรับตัวเพิ่มขึ้น ลดลง หรือไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ความน่าจะเป็นจะเป็นเช่นใด ย่อมเป็นผลมาจากเหตุการณ์การปรับตัวของราคาหุ้นที่เกิดขึ้นก่อนหน้า การนำเมทริกซ์ไปใช้ในรูปแบบนี้ จะช่วยให้สามารถทำนายความน่าจะเป็นของการเปลี่ยนแปลงราคาหุ้นในระยะยาวได้ เมื่อทราบความน่าจะเป็นในการเปลี่ยนแปลงราคาหุ้นณปัจจุบัน หรือการนำเมทริกซ์ไปใช้ในงานด้านนิเวศวิทยา ที่เกี่ยวกับการศึกษาความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม โดยทั่วไปคำถามสำคัญที่นักนิเวศวิทยาต้องการทราบก็คือ แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของประชากร เพราะหากทราบแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงแล้ว องค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ย่อมสามารถนำข้อมูลนั้นๆ ไปใช้ในการกำหนดนโยบาย ผลักดันกฎหมายหรือข้อกำหนด เพื่อจะช่วยรักษาสภาพสมดุลในระบบนิเวศได้ เช่น หากทราบว่าในอีก2 ปีข้างหน้าประชากรของหนูในระบบนิเวศจะมีมากเกินไป หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้กำหนดให้มีการควบคุม หรือลดจำนวนประชากรหนูได้ในระดับที่เหมาะสม หรือหากทราบว่าในอีก5 ปีข้างหน้า นกชนิดหนึ่งมีโอกาสที่จะสูญพันธุ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้กำหนดนโยบายให้มีการเพิ่มประชากรนก หรือทำการลดผู้ล่าเพื่อทำให้นกสายพันธุ์นั้นยังคงดำรงอยู่ในระบบนิเวศเดิมได้ และปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้ทราบถึงแนวโน้มของจำนวนประชากรก็คือจำนวนประชากรที่แท้จริงในปัจจุบัน อัตราการเกิดและอัตราการรอดชีวิต ซึ่งปัจจัยเหล่านี้สามารถนำมาจำลองให้อยู่ในรูปเมทริกซ์เพื่อใช้ในการทำนายแนวโน้มของจำนวนประชากรได้ และเรียกเมทริกซ์แบบนี้ว่า เลสลี่เมทริกซ์
งานทางคณิตศาสตร์นั้นอาจถูกสร้างและพัฒนาขึ้นเพื่อจุดประสงค์หนึ่ง การใช้งานแบบหนึ่ง หรือเพียงเพื่อตอบสนองความกระหายใคร่รู้ชั่วขณะหนึ่ง ซึ่งนี่ก็นับได้ว่าเป็นประโยชน์สถานหนึ่งที่ได้บังเกิดขึ้นแล้ว ประโยชน์อื่นอันเป็นประโยชน์พลอยได้ที่ตามมา จะบังเกิดมีขึ้นได้ ก็โดยการปรับประยุกต์ให้สอดรับกับระบบทางคณิตศาสตร์ที่ได้สร้างขึ้นไว้เป็นอย่างดีแล้วนั่นเอง ดังเช่นที่ไฮเซนเบิร์กได้นำเมทริกซ์ไปปรับใช้ในวิชาควอนตัมฟิสิกส์